สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยตอนนี้นะมีสถานการณ์คลากระซังเข้ามาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้จะมาคุยกันไม่นานนะครับท่านผู้ชมโดยไปสภานั้นตอนนี้ก็พุ่งทวิตเตอร์เลยนะครับท่านผู้ชมไปสภาไล่ขี้ข้าจุดๆนั้นก็เป็นที่จับตามองครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมได้เตรียมรถนะครับท่านผู้ชม รับมือแล้วก็เตรียมหนีเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยข่าวสดก็แจ้งเข้ามาเข้มสภาเข้มขั้นสูงสุดเตรียมทั้งเฮลิคอปเตอร์ทั้งเรือมาครบนะครับท่านผู้ชมรับมือม็อบเตรียมหนีตำรวจผึบนะครับท่านก็สร้างความทุเรศสิ้นที่อย่างเหลือเกินหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ทางด้านของแมงดานะครับท่านผู้ชมโดยมีกระแส แบน ศรีพันวานั้นตอนนี้เอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่นายแมงดานะครับท่านอุ้ยตายแล้วตายแล้วจำผิดปาวานนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยจำเป็นแมงดาได้อย่างไรเนี่ยนะครับท่านผู้ชม โดยได้บอกว่าจะฟ้องเอาผิดคนที่รีวิวลดดาวครับท่านแม่มึงเกิดมาชั่วนาตาปีก็เพิ่งเคยเจอนะครับท่านผู้ชมหลังจากหุ้นล่วงหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านส่วนที่เด็ดเลยนะครับท่านผู้ชมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับท่านสสพรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชม ก็ได้สวนเดือดครับท่าน หน้าสั่นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสำหรับสว แต่แถวบ้านตามภาษาชาวบ้านนั้นเขาเรียกสวะนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกสวนี้แต่ถ้าเกิดพูดสวะออกไปนั้นมันจะไม่สุภาพครับท่านก็เรียกว่าสวแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนาทีหน้าสั่นสวะเสรีไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยตายแล้วสวเสรีแซ่พ่อสสวิโรจน์ที่ตายไปแล้วเจอสวนจะตายตามบิดาผมไหมครับนะครับท่านผู้ชมอุ้ยแม่มึงเอ้ยนะครับท่านหน้าสั่นกันเลยทีเดียวเล่นผิดคนแล้วโดยเดี๋ยวจะมาแถลงให้ฟังครับท่านส่วนอีเอกับไอ้สีนวล งูเห่านะครับได้เป็นหน้าคอกหน้าก้อคอสั้นไม่ใช่กับควายไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไอ้นะครับท่านโดยจะยังไงนั้นก็เลดดี้บีไปก่อน และที่ขาดไปไม่ได้ครับท่านสองประเด็นหลักนะครับท่านผู้ชมผู้ท้าอิสระครับท่านหรืออดีตล้นสุวิทย์นะครับท่านผู้ชมมีหน้าออกมาเตือนเด็กครับท่านอุ้ยห่วงเด็กนะครับท่านผู้ชมฝากหนูๆหยุดคิดเถิดอาจติดคุกตอนแก่เพราะไอ้เทือกตายเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมฝากหนูๆหยุดคิดเถิดหยุดเถิดอาจติดคุกแต่เด็กซัดเดือดผู้ใหญ่ใจซ้ำหลอกใช้เฉดหัวส่งเพลี้ยที่ถูกมดคาบนะครับท่านไม่ทราบว่ามันหมายถึงตัวมันเองหรือเปล่านั้นที่ได้มีการไป ปิดถนนนะครับท่านกลวยศักดิ์สิทธิ์นั้นกลวยนะครับท่านไม่ใช่แต่อย่างใดนั้นที่แจ้งวัฒนะใครขยับกลวยมีเรื่องนั้นก็ทุเรศสิ้นที่อย่างเหลือเกินแล้วชาวเน็ตครับท่านก็ได้ top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่กลุ่มไทยอ้างว้างนั้นโป๊ะแตกครับท่านแม่มึงเอ้ยถ้าเป็นผมนั้นคงจะอับอายขายขี้หน้าไปอีกชั่วลูกชั่วหลานชั่วนาตาปีต้องเอาปี๊บใส่ขี้ไก่ของฟาร์มเอมาครอบหัวอยู่ตลอดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยการที่ไปยื่นนั้นได้เขียนน่ะรับธรรมนูญนะครับท่านหกสามรับธรรมนูญหกสามอุ้ย ไอ้ควายไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อเอออาจจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยไอ้ช่างชาติโป๊ะแตกครับท่านโชเสลอโดนไปยื่นนะครับท่านผู้ชมรัฐธรรมนูญแม่มึงเอ้ยเขียนว่ารัฐธรรมนูญหกสามนะครับท่านหกสามมีที่ไหนว่ามีแต่ฉบับหกสิบเนี่ยก็สุดตีนกันเลยทีเดียวส่วนชาวเน็ตขุดภาพว่าลงครับท่านแม่มึงเอ้ยถ่ายรูปคู่กับทักษิณนะครับท่านผู้ชมสมัยที่ยังอยู่ไทยรักไทยและเดินตามก้นเจ๊แดงเยาวภาในการหาเสียงนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะสอบตกนะครับท่านแล้วก็โดนเฉดหัวออกจากพรรคนั้นย้ายไปอยู่ที่อื่นครับท่านประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมลงเลือกตั้งก็แพ้อีก ไป ลงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็แพ้อีกไปอยู่พรรคไอ้เทือกนั้นนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยเขาได้ออกมาตั้งกลุ่มอะไรไทยอ้างว้างส่วนดีส่วนเบื่อของมันนั่นก็ แนะว่า มึงอย่าเพิ่งรีบด่วนตายอย่างเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมแต่ที่จะรีบตายตอนนี้นั้นอ๋อเออยังไม่ลืมนะครับท่านยังไม่ลืมยังไม่ลืมโดยประยุทธ์ครับท่านแม่มึงเอ้ยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ ตอนนี้นะครับท่าน วันประชุมสภาวันสุดท้ายเมื่อวานนั้นโดย ได้ กูไม่รู้จะพูดอย่างไรดีเลยนะครับท่านสำหรับไอ้สมองฝังชิปตัวนี้นั้นโดย วันสุดท้ายประชุมสภานะครับท่านผู้ชมพิจารณาแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญไอ้แก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นประยุทธ์ไม่อยู่ครับท่านไปเชียงรายตามติดไฟป่าในหน้าฝนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ทุเรศเหลือเกินหรือเปล่านั้นและมีหน้าครับท่านออกมาเสลยไม่หยุดยั้งมติชนออนไลน์แจ้งเข้ามาขอร้องชาวบ้านครับท่านอุ้ย ประยุทธ์ขออย่าชาวบ้าน อย่าอย่าเข้าป่าหาเห็ดล่าสัตว์หวังลดไฟป่าชี้อาหารข้างนอกมีให้กินมากมาย แล้วมึงจะตายเมื่อไหร่เขาถามมา อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมึงจะตายเมื่อไหร่เขาถามมานั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ต้องจับตามองกันอย่างดิบดวงกันเลยทีเดียวครับท่านก็เป็นที่อัปลักษณ์คคมอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแต่มาที่วิโรจน์ ลักขณาอดิศรกันครับท่านโดยวันนี้กูว่าได้แถลงไม่ได้ไม่กี่เรื่องแล้วมั้งครับได้วิโรจน์กับไอ้ โหลนสุวิทย์แน่เลยนะครับท่านผู้ชมโดยเปิดนาทีเดือดห้ามกันไม่อยู่สวเสรีสุวรรณภานนท์แขวะพ่อของสสวิโรจน์แห่งพรรคก้าวไกลแต่เจอวิโรจน์บอกว่าพ่อผมตายแล้วครับและจะตายเอ้ยจะตายพร้อมบิดาผมไปไหมครับอืม เอาใจไปเลยวิโรจน์นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยโดนใจเหลือกันเลยทีเดียวโดยหลังจากที่เสรีสุวรรณภานนท์นะครับท่านยกมือประท้วงบ้าๆบอๆคอแตกสร้างความถ่วงเวลานะครับท่านผู้ชมแม่มึงเป็นตัวถ่วงสวสวะนี่ก็ไม่พอแล้วยังจะมาเสือกยกมือถ่วงในสภานั้นโดยเสรีครับท่านไม่ใช่เสรีพิสุทธิ์นะครับท่านเสรีพิสุทธิ์นั้นผมชื่นชอบอย่างเหลือเกินโดยเสรีตัวนี้มองว่าสิ่งที่พูดไม่ได้อยู่ในเนื้อหาอ่าเป็นคนรับใช้ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหรือได้หรือไม่อะไรนั้นก็สุดแท้แต่นะครับท่านในพวกสวะลอดช่องที่ รับใช้ประยุทธ์นั้นอ่าอย่างไรก็ตามชวนหลีกภัยได้ห้ามปรามทั้งสองคนและบอกให้ นางสาว ยานทิชาอภิปรายต่อแต่ยังมีบางถ้อยคำของนายเอ้ยของนางสาวชานิชาที่พาดพิงสวอยู่ทำให้สวเสรีหรือสวะไม่แน่ใจบอกว่า เป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องที่สุดตั้งแต่เคยได้ยินมาและนางสาวยานิชาก็บอกว่าขอบคุณค่ะครับท่านส่วน top form เลยครับท่านตอนนี้สสวิโรจน์จากพรรคก้าวไกลส่งเข้าประกวดได้ลุกขึ้นประท้วงเช่นกันว่าสวเสรีก็พูดไม่รู้เรื่องทำให้พวกสวะเสรีบอกว่าแบบนี้คือพูดไม่รู้เรื่องทั้งพรรคและสสวิโรจน์ก็บอกว่าคุณต่างหากที่พูดไม่รู้เรื่องแก่ปูนนี้แล้ว มึงอย่าเพิ่งตายดิไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วท่านประธานอย่าเพิ่งตายไม่มีครับท่านจนสวเสรีน็อตหลุดบอกไปว่าบิดาท่านพ่อก็พอๆกับผมนะครับท่าน หลังจากนั้นไม่นานครับท่าน บอกว่าสสวิโรจน์สวนบอกว่าบิดาของผมตายไปแล้วนะครับจะตายตามบิดาของผมไปไหมครับรีบได้นะครับบิดาของผมรอท่านอยู่เรียกเสียงหัวเราะจากพรรคก้าวไกลจนเสียงดังออกมานะครับท่านผู้ชมว่าเสรีพ่อมึงตายเหรอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เสรีพ่อมึงตายเหรอไม่มีอุ้ยตายแล้วตายแล้วตาฝาดผมขอประท้วงครับเพราะผู้ประท้วงประท้วงซ้ำซากผมอายุน้อยกว่าท่านเกือบยี่สิบปีอยากให้ผมต้องมาถอนงอกให้ท่านเลยอะไรนั้นก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมโดยแม่มึงมีสาระหรือเปล่าว่าผ่านไปเจ็ดนาทีแปดนาทีนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมและได้ออกมาทวิตครับท่านโดยวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับท่านทวิตว่าพ่อผมโบกมือเรียกท่านหย่อยๆแล้วครับด้าน สส อะไรก็มาตอบว่าไม่ต้องห่วงพ่อพี่ไม่เอามันไว้แน่ครับท่านโดยหลังจากที่ผมได้ไปปรึกษากับยมบาลนะครับท่านผู้ชมผู้ควบคุม กระทะทองแดงและต้นงิ้วนั้นเขาบอกว่าเออสสพ่อของสสวิโรจน์นี้ตอนนี้อยู่ชั้นดาวดึงส์นะครับท่านผู้ชมโดยจะดึงลงมานั้นยากพอสมควรแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไอเสรีนั้นอาจที่จะต้องรีบไปปีนต้นงิ้วงั้นเขาก็กลัวว่าจะไปโค่นต้นงิ้วและเอากระทะทองแดงไปขายนะครับท่านผู้ชมก็สร้างความประดักประเดิกเหลือเกินครับท่าน
ครับผมว่า เป็นสส ที่พูดไม่รู้เรื่องที่สุดตั้งแต่เคยได้ยินมา
ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานห้ามไม่รู้กี่ที
ท่านเสรีฮะ
ก็วนกลับมาอยู่ว่าคนอื่นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ท่านเสรีครับ
ท่านประธานครับขอประท้วงครับ
ประเดี๋ยว คือ
ผมขอประท้วงท่านสวที่พูดไม่รู้ฟังเหมือนกันครับ
<laughs> เอาอย่างนี้ครับกับไม่ต้องไม่ไม่ต้องประท้วงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอธิบาย
ผมว่าไม่รู้เรื่องทั้งพรรคแล้วมั้งครับเนี่ยท่านประธานครับ
ผมว่าท่านคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องครับ
ครับ
แก่ปูนนี้แล้วครับ
ไปกันใหญ่เลย
พอพอ มีบิดาท่านก็พอๆกับผมนะครับ
อ๋อบิดาผมตายไปแล้วครับจะตายตามบิดาผมไปหรือเปล่าครับ
ยังไงก็
รีบได้นะครับบิดาผมรอท่านอยู่ฮะ
ข้างในขอนะครับข้างในก็เอาไปข้างนอกครับ
หาผิดคนแล้ว
เอาไว้ข้างนอก ข้างในนี้เราต้องอยู่ในกฎเกณฑ์
ผมขอประท้วงครับเพราะผู้ประท้วงประท้วงซ้ำซากและพูดไม่รู้ฟังครับ
ครับไม่เขามี
ผมอายุน้อยกว่าท่านเกือบยี่สิบปีอย่าให้ท่านต้องมาฟังผมสอนเลยครับ
ท่านท่านได้ยินยังครับท่านประธานครับผมประท้วงครับ
ครับ ได้ยินครับได้ยินท่านประท้วง
ผมก็ประท้วงเช่นกันครับท่านประธานท่านได้ยินหรือยังครับ
แล้วก็ประเด็นที่ท่านเสรีประท้วงนั้นยังไม่เป็นประเด็นนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงฮะ เพราะผมฟังอยู่ครับเชิญคุณเสรีมีอะไรจะชี้แจงเชิญครับอนุญาตฮะ
ครับไม่มีแล้วครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับท่านประธานพูดชัดเจนแล้วครับ
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับว่าผมก็อาวุโสแต่ผมก็เสียใจเขาด้วยครับที่บิดาเขาเสียชีวิตไปแล้วครับขอบพระคุณครับ
เอาไปกันใหญ่
ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับ ถึงแม้ว่าบิดาผมจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่บิดาผมก็ยังรอรับท่านอยู่เหมือนกันครับ
ท่านประธานครับ ขอประท้วงครับ
ทั้งพอแล้วครับ ยังไงทั้งคู่ก็ต้องไปที่นั่นแหละครับ รวมทั้งผมด้วยครับวันข้างหน้า
นะครับท่านผู้ชมเสียงที่ได้ยินไปนั้น สุดยอดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม โดยจะตายตามพ่อเขาไปหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองว่าเมื่อไหร่มันจะรีบด่วนตายตามกันไปนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ครับท่านล้นสุวินะครับเอ้ยล้นสุวิทย์นะครับท่านผู้ชมออกมา หาซีนไม่หยุดยั้งครับท่านแนวหน้าแจ้งเข้ามาเพลี้ยที่ถูกมดคาบนะครับท่านไม่ใช่ เอี้ยที่ถูกมดอะไรอย่างใดนะครับท่านผู้ชมเพีย โดยผู้ไทยสลากครับท่านอดีตล้นสุวิทย์ฝากหนูๆหยุดเถิดอาจติดคุกแต่เด็กซัดเดือดผู้ใหญ่ใจซามหลอกใช้เฉดหัวส่ง ส่วนกูจะตายเพราะไอ้เทือกเลยมึงอยู่ไหนเทือกก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วโดยวันนี้มีเวลาเตรียมตัวน้อยครับท่านผู้ไทยสละฝากตัวเอ้ยฝากหนูหนูหยุดเถิดนะครับท่านอาจติดคุกแต่เด็กนั้นก็ไม่ทราบว่าอาจจะหมายถึงตัวมันเองหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ว่า โดนจับศึกครับท่านเอ้ยมึงเอ้ยทุเรศสิ้นดีหรือเปล่านั้นก็อย่าไปว่าเขาแบบนั้นนะครับท่านโดยล้นสุวิทย์ครับท่านอดีตพระอะไรส้นตีนส้นเบือก็เล็ดดีไปก่อนยังเด็กอยู่เลยต้องมารับหมายเรียกหมายสารเป็นคดีความและอาจติดคุกอนาคตที่สดใสต้องมาดับวูบลงเพราะหูเบาเชื่อคนยุยงปลุกปั่นเออนี่มันหมายถึงไอ้เทือกหรือพวกส้นตีนส้นเบือกปปสหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมจึงทำให้ตาม มาเพราะมันตรงอารมณ์จนนำตัวเองออกมาต่อสู้ว่าไปนะครับท่าน พวกเด็กๆที่ออกมาเป็นแกนนำการชุมนุมเหล่านี้ก็ไม่ต่างอะไรกับเพี้ยที่ถูกมดข้ามไว้บนยอดพริกเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนใครจะมาเลื่อนกลวยกูไม่ได้ เฮ้ยไม่ใช่ส่วนใครจะมาเลื่อนกลวยกูไม่ได้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อปีห้าเจ็ดนั้นใครขยับกลวยมีเรื่องนะครับท่านสมัยล้นสวิตตัวนี้นั้นอ่าเอาต่อครับท่านแล้วก็ปล่อยให้แห้งตายอยู่บนยอดพริกช่างน่าสงสารยิ่งนักแต่ของผมนะครับท่านผู้ชมไม่ได้น่าสงสารอะไรทั้งสิ้นผมรู้สึกสมเพชไอตัวที่ออกมาบอกว่าไอเพี้ยกินเด็กนี่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเขาแดกหัวมึงหรือเปล่าว่าเฮ้ยล้นสวิตอย่าเพิ่งตายฟังตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมน่าสงสารยิ่งนักโอ้ยมึงสงสารตัวเองก่อนดีกว่าไอเวน เมื่อไหร่เด็กๆพวกนี้เขาจะรู้สึกตัวว่ากำลังถูกหลอกอ๋อเหมือนกับสมัยที่ตอนมันโดนไอ้เทือกหลอกหรือเปล่าหรือที่ไปหลอกชาวบ้านมาบรรดาขอทานนะครับท่านผู้ชมพังกยาจกฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดเลยไปจดสิทธิบัตรไว้ด้วยเดี๋ยวมันจะมาขอทานใหม่ไอ้ที่เลวร้ายก็คือไม่คิดว่าจะมีผู้ใหญ่จะเอาเปรียบเด็กๆได้ถึงเพียงนี้คนพวกนี้มันช่างโหดร้ายจริงๆมันกล้าที่จะใช้ชีวิตมนุษย์ที่สวยสดงดงามมาเป็นเครื่องมือในการชิงอำนาจแล้วตอนนี้เด็กๆเหล่านี้ต้องถูกหมายเรียกหมายจับขึ้นลงขึ้นศาล ก็ช่างแม่มึงสิสุวิทย์มึงเสือกอะไร อ๋อก็ไม่มีอีกตามเคยนะครับท่านผู้ชมโดย แต่ในเวลาเดียวกันนี่ดูเหมือนพวกเขาจะถูกทิ้งโดยที่ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเวรกรรมเวรกรรมช่างน่าสงสารยิ่งนักอุ้ย เฮ้ยไอ้สุวิทย์ มึงอย่าเพิ่งยิ้มสงสารตัวมึงเองดีกว่าอย่าเพิ่งเสือกกับชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะครับโดย กูไม่รู้จะพูดกับมึงอย่างไรนั้นก็ขอเล่นอีกบีไปก่อนโดยอยากจะเตือนคนนู้นคนนี้ก็แน่ว่าไปเตือนไอ้เทือกพ่อมึงก่อนดีกว่าหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจอีกตามเคยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยทำไมวันนี้มันรวมไปหมดแล้ววะมีเวลาเตรียมตัวน้อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าเกิดใครฟังแล้วขัดหูนั้นต้องขออภัยมาณที่นี้ครับท่านโดยมีคนมาถล่มผมเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็น บรรดาอะไรริ้วล้อไอ้เทือกหรือเปล่านั้นมาบอกว่าอ่านข่าวว่าว่าบอคอแตกแบบนี้นั้นอันนี้มันเป็นสไตล์นะครับท่านมันเป็นสไตล์นะเว้ยให้ฟังอยู่นะมึงก็อย่าเพิ่งตายเลยตัวที่โพสต์ไว้เมื่อวานนั้นโดยปักหมุดให้เลยนะครับท่านได้ได้มีชาวบ้านนั้นเข้าไป อวยพรกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งโดยช่องนี้การสไตล์การอ่านข่าวเป็นแบบนี้ถ้ามึงฟังไม่รู้เรื่องไปฟังเนชั่นนั่นไปเนชั่วนู่นเลยนะครับท่านก็ต้องขอแถลงบอกเรียนขายไว้ตรงนี้โดย ใจมันสั่นนะครับท่านผู้ชมโดย อ่านแล้วขึ้นนะครับท่านเมื่อกี้นี้นั้นหลังจากที่เข้าไปอ่านใหม่นั้นนะครับท่านผู้ชมส่วนไอ้รับธรรมนูญหกสามว่าลงโป๊ะนะครับท่านผู้ชมโชว์เสลอชาวเน็ตขุดภาพนะครับท่านตอนถ่ายคู่ทักษิณชินวัตรและเดินตามตูดเจ๊แดงนั้นเออโดยจะจบข่าวไปก่อนไม่ได้ครับท่านต้องมาที่ไอ้นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เนาะชาวเน็ตครับท่านตอนนี้ก็ได้แหกขุดกันแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ขุดหลุมศพให้ไอ้เทือกนะครับท่านเอ้ยไก่ชังชาตินี้ก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมแจ้งเข้ามา ชาวเน็ตขุดภาพและไอเทมนะครับท่านเป็นสิ่งของหายากนั้นต้องเก็บไว้อย่างดิบดีเลยครั้งหนึ่งหมอว่าลงร่วมเฟรมทักษิณในพรรคเดียวกันอุ้ย ไอ้ชังชาติฟังทางนี้โดยขุดภาพนาฬิกาครั้งหนึ่งหมอวรงค์ร่วมเฟรมทักษิณในพรรคเดียวกันเป็นภาพหาชมยากเมื่อเพจวิวาทะวีสองได้นำเอาภาพของที่ระลึกภาพที่ระลึกของพรรคไทยรักไทยเป็นนาฬิกาแขวนที่มีภาพของไอ้หมอชังชาติผู้พ่ายแพ้ไม่หยุดยั้งมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมและจะพ่ายแพ้อย่างนี้ไปอีกตลอดไปนั้นหรือเปล่าก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชม โดยพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมไอ้แพทย์ไอ้หมอส้นตีนนี้ อืมพรรคไทยรักไทยเขตหนึ่งพิษณุโลกซึ่งมีนายกทักษิณชินวัตรเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรคขนาดนั้นพร้อมกันนี้ยังมีภาพของหมอลงเดินหาเสียงกับเจ๊แดงดูอีกด้วยภาพดังกล่าวนับเป็นภาพที่หาได้ยากเพราะหลังจากย้ายพรรคมาแล้วนั้นปัจจุบันมันแพ้หมดเลยไม่เคยชนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจุบันหมอวรงค์ขับเคลื่อนการเมืองในฐานะ กลุ่มไทยอ้างว้างเพิ่งจะมอบชื่อแสนสามหมื่นรายชื่อที่คัดมาจาก Google ใครจะไปลงก็ได้ไม่ต้องมีหลักฐานอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ของผู้คัดค้านแก้รัฐธรรมนูญเมื่อปี หกสิบ ให้กับรัฐสภาไปเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่อัปยศอดสูอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวส่วนการไปสภาวันนี้นั้นต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยต้องรีบแถลงข่าวอย่างด่วนๆเลยครับท่านโดยสองทุ่มคืนนี้ผมอาจจะไปโผล่หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่พ่อผมนั้นส่งเข้าประกวดไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยได้มีการเตรียมรถฉีดน้ำรถอะไร เฮลิคอปเตอร์มั่วมาไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมแม่มึงอย่างกับกูไม่รู้จะพูดอย่างไรดีนะครับท่านส่วนใครที่กำลังคิดถึงประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมที่ออกมาแสดงความเสลออยู่ชั่วนาตาปีเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่อ๋ออาจจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจได้ขอร้องชาวบ้านอย่าเข้าไปเก็บเห็ดนะครับท่านล่าสัตว์ หวังรถไฟป่า ไอ้ควายหน้าฝนนะเว้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หวังรถไฟป่าชี้อาหารข้างนอกก็มีให้กินมากมายนะครับท่านก็แน่ว่าไอ้ตัวเวรนี่แม่งมึงเอ้ยมันโง่เหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้พูดเรื่องจริงไม่ได้ fake news เลยอือหือ ไปเรื่องดับไฟป่านะครับท่านในวันที่ประชุมสภาวันสุดท้ายนั้นดับไฟป่าในหน้าฝนไปกับพ่อมึงเหรออ๋อไม่มีไม่มีอุ้ยได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้ออกมาจากความรู้สึกล้วนๆในประยุทธ์ฟังอยู่มันก็อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดอะไรทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ครับท่านไอ้บีนะครับท่านผู้ชมที่ผมต้องมานั่งใกล้ๆจ้องๆด้อมๆมองๆแล้วขุนทองยังไม่ร้องนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะเพราะว่าสนุกแจ้งเข้ามาครับท่านโดยไอ้บีผู้ที่พงผู้ที่เป่านกหวีดและได้ดิบได้ดีเป็นรัฐมนตรีปราบ fake news สดในส้นเบืออะไรของมันนั้นแจ้งความห้าแกนนำชุมนุมสิบเก้ากันยาพ่วงแพลตฟอร์มดังไม่ยอมจัดการเนื้อหาเสี่ยงเอาผิดผู้ให้บริการครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองกันอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวอุ้ย กลัวเหลือเกินนะครับท่านเอาละเว้ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ข้ามผ่านในเวรนี้ไปก่อนครับท่านโดยสถานการณ์ทางการเมืองเต็มไปด้วยความคุกรุ่นนะครับท่านผู้ชมและชาญอิสระนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่พุทธอิสระนะครับท่านไอ้นั่นมันโดนจับศึกไปแล้วเอออย่างที่ได้แถลงเรียนบอกไปข้างต้นนั้นว่าตอนนี้ไอ้แมงดากำลังจะออกมาเอาเรื่องคนเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ปาวานปาวานอุ้ยจำผิดเป็นแมงดาได้ยังไงวะโทษโทษเฮ้ยปาวานมึงอย่าเพิ่งยิ้มเลยตามฝาดโทษทีโพสต์ทูเดย์แจ้งเข้ามาชาญอิสระนะครับท่านบริษัทนี้คือไอ้สตีนนี่แหละเก็บหลักฐานรวบรวมชาวเน็ตรีวิวรถหวบอ่ารถดาว แบนแฮชแท็กศรีธันวานะครับท่านผู้ชมศรีพันวาศรีพันแม่อะไรก็เล่นอิดวีไปก่อน โดย อ่า ติดตามการนำเสนอข่าวสารในทุกช่องทางอย่างใกล้ชิด สอง ติดตามการโพสต์แชร์คอมเมนต์ในสื่อต่างๆกรณีที่มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงทางบริษัทได้รวบรวมเก็บเป็นหลักฐานเพื่อเตรียมดำเนินคดีฟ้องหมิ่นประมาทกับบุคคลที่ได้กระทำลงไปวิ กลัวเหลือเกิน สาม สำหรับการชี้แจงหรือการให้สัมภาษณ์มีการพิจารณาไป กรณีไปพร้อมประเมินสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมโดยกระแสหุ้นนั้นก็สอดจากคาราคาซังแล้วครับท่านโดยตอนนี้กดดันกันทั่วทิศแล้วนะครับท่านผู้ชมให้ถอนหุ้นไปนั้นโดยตอนนี้ เดี๋ยวหากมีสถานการณ์เร่งด่วนจะมาแถลงใหม่ครับท่านต้องไปทำภารกิจต่อนะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยและทาง Facebook นั้นก็อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดมาตามกันใน YouTube ให้หมดครับท่านแม่มึงเอ้ยติดเหลืองทุกคลิปเลยนะครับท่านจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนครับท่านสวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ไม่วิทยุมิทยะทำไม่ทันแล้วครับท่านพบกันใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ